ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจ ไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนไม่ดีแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขอหนึ่งอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เหงารักก็ลงไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจ ฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ขอบคุณค่ะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม คนจริงใจแถวเนี้ยยกมือให้ดูหน่อย เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ แล้วเดียวใจ กระดิกนิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขอหนึ่งอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เหงารักก็ลงไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจ ฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม สงสัย ตาจะบอดไม่เห็นคนจริงใใจสักคนหนึ่ง สักหน่อยจ้า จิรักจิหลอก ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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  คุณครับ ใจเบาแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอฟรีใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิข้าจะรักษา ต้องหน้าไว้ลูกถอนหน้าข้าจะให้ไว้ไปมาดูเธอร้อนขึ้นมาได้ ชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนก็ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มาหน้าลุ้นพูดกันเจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวนอนในกุฏิให้คนเบอร์แปลคุยกับพระมิตรมีประทีปอะไรจะได้ไหมก็รักเขาตั้งแต่มองตาเดินตะวันสองตาเขายังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าจะอายกันอีกกี่วันจะได้ต้องไทยแดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ เสียงปรบมือให้อาจารย์นักดนตรีหน่อยจ้า วันนี้ไม่มีแดนเซอร์ ก็เลยไม่ต้องเสียงปรบมือให้แดนเซอร์พ่อแขก ทำไมวันนี้ไม่เอาแดนเซอร์มาคะ แดนเซอร์มาไม่ทัน หยอกหยอกอะไรนะคะ งบหมด ฮากว่าเดิมอีก ฮากว่ามาไม่ทันอีก เพราะว่าแม่จ๋า พรุ่งนี้ หนูขอหยุดทำการบ้านหนึ่งวัน ก็คือจะไม่มีงานนะจ๊ะพรุ่งนี้ เออแล้วเดี๋ยววันศุกร์ใช่ไหมพ่อแขกใช่ไหมคะไหนอ้าวพ่อแขกไปไหนแล้ว ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าวันศุกร์มีงานไปพบกับหนูแล้วก็สอนสุพรรณโชว์นะคะที่วัด เอ่อ บุญทวี บุญทวีอำเภอเมืองนะจ๊ะอำเภออำเภอเมืองเพชรบุรี อะไรอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องเลยข้างหลังเวทีอะหนูก็พยายามหันไป ไม่ส่งซิกกันสักคนหนึ่งทำหน้างงๆเหมือนกัน <laughs> อำเภอเมืองเพชรบุรีคืออะไรหนูอ๋ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เพราะฉะนั้นพ่อแม่แม่ชาวเพชรบุรีนะจ๊ะมาชมกันเยอะๆนะคะ วันที่ยี่สิบเก้า อะไรนะคะ จีรักจีหลอกยังเต้นไม่เหนื่อยอีกเหรอ <coughs> สักท่อนหนึ่งมา ฝนตกบ้านน้องป่ามันร้องเต็มเต็มคำว่ารักที่พี่ให้ยืมก็พี่จะลืมเมื่อลาไกล ลาไกล ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเลสาวบ้านไหนหูนี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่บอกตรงตรง รักเล่นนะรักแท้หรือว่าแค่คำคำกว่าตกหลุมรักกว่าสักกะมัมหัวใจพี่แห้งแล้งลง แล้งลง ก็ดอกรักแม่ไปทำมาเทอยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายแล้ววันแล้วปล่อยน้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี้ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักไม่เคยได้ฟังคิดถึงกัน คิดถึงกัน ขอบคุณค่ะ หนูก็เหมือนตู้เพลงนั่นแหละ ใครขอเพลงอะไรมาก็ต้องร้องหมดอะ เออไม่ใช่ ก็เขาเรียกว่าอะไรคะก็ร้องหมดนำเสนอหมดนะคะ อ่าถูกบ้าง อะไรนะคะ หูยแต่คนแบกรักก็หนูไม่ได้ร้องนั่นแหละเพราะแขกมาร้องกับหนูหน่อย เอ้าไม่เป็นไรถ้าพ่อแขกไม่ร้องกับหนูไม่เป็นไรหนูไปจูงคุณนิวมาก่อน มาคุณนิวถึงตาครูได้เฉิดฉายแล้วไป คุณนิว อ้าว โหมาทำอย่างนี้ได้ไงครูมันจะฉีกหน้าหนู มันจะเกินไป วันนี้หนูจะหักค่าตัวครู เฮ้ยหนูหยอก หยอกเล่นจ้า เราร้องเดี๋ยวหนูร้องให้สักท่อนหนึ่งนะจ๊ะ แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที่ อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งน้อยหนาวเห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ เพลงละนิดเพลงละหน่อย รวมๆกันแล้วก็เป็นประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะเพราะว่าร้องหลายๆเพลงเพลงละสองสามร้อยก็รวมๆแล้วก็โอ้พอได้ <laughs> แซวเล่นนะจ๊ะแซวเล่นพ่อพ่อแม่จ๋าวันนี้หนูเห็นรูปหนึ่งรูป ในสื่อโซรูปที่หนูไปร้องเพลงเปิดหมวก ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเป็นเป็นคลิปแหละเป็นคลิปตอนนั้นนะคะพ่อแม่ เอ่อคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะเขาก็ให้รางวัลน้ำใจหนูบ้าง สิบบาทยี่สิบบาทนะคะวันนั้นหนูได้เงินสักสามร้อย สี่ร้อยหนูก็ดีใจแล้วค่ะ กับย่าสองคนนะคะเงินสามสี่ร้อยสมัยก่อนของหนูเนี่ย ใช้ได้เป็นอาทิตย์นะคะ ก็ค่อนข้าง พอสมควรนะคะวันนี้หนูได้เห็นคลิปเก่าก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าคิดถึงนะคะสถานที่ ที่หนูเคยเปิดหมวก ทุกๆที่เลย วันนี้หนูมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ก็เพราะ พ่อพ่อแม่แม่ ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจหนูนะคะสนับสนุนหนู หนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่นะคะแฟนเพลงจากทั้งที่นี่ แล้วก็ทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็ แม่ที่ชมอยู่ทางต่างประเทศด้วย เป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่หนูจะได้มายืนตรงนี้ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ วันนี้หนูขอมอบบทเพลง ทิ้งท้ายนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเอง และเป็นกำลังใจให้กับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยค่ะ วันที่ได้คำตอบค่ะ พ่อพ่อแม่แม่สามารถเปิดโทรศัพท์แล้วก็ยกแฟลชขึ้นมาเป็นทะเลดาวให้หนูได้นะจ๊ะ เราจะได้เก็บบรรยากาศสวยๆอีกสักครั้งหนึ่งที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะ วันที่โชคชะตา อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีเราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จองล้อมโลกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆขอบคุณค่ะ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ขอบคุณค่ะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปยกหน่อยจ้า เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบแม่แม่จ๋าทางด้านนี้ด้านหน้าด้านนี้ด้วย ยกโทรศัพท์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะแล้วก็เปิดแฟลชให้หน่อยนะจ๊ะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ ช่วยหน่อย แต่สุด สุดยอดมากเลยขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรา เรานั้นได้คำ ตอบ